ศึกษามาแนวปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแนวไหนมาก็ดี ถ้าไม่มีจิตที่มาในแนวที่จะต้องช่วยกันรักษา วิปัสสนาธุระวงตรงนี้มาเนี่ยก็คงจะไม่มีเพราะฉะนั้นทุกท่านเชื่อว่าตราบใดที่เรายังมีการศึกษาเดินตามรอยของพระพุทธเจ้าเดินตามรอยของบุรพ วิปัสสนาจารย์มาอยู่ทุกวันนี้นะ ก็คิดก็ต้องการ บรรลุธรรมหรือ พระพุทธศาสนาของเราด้านวิปัสสนาธุระ ก็จะยังคงอยู่คู่กับ โลกสืบต่อไปเป็นสำคัญอันนี้จึง ในฐานะที่ บุรพ วิปัสสนาจารย์รุ่นเก่าแม้ตั้งแต่ถือว่าสมเด็จพ่อของเราคือพระพุทธเจ้า และก็มายุคของพระอรหันต์ก็ดียุคของพระ บุรพวิปัสสนาจารย์รุ่นหลังรุ่นเก่ามาหรือรุ่นปัจจุบันนี้ก็ดี มาภายในระยะไม่กี่เดือนกี่ปีมานี้ก็ดีที่ฝากไว้ให้กับพวกเรานี้ จึงชื่อว่าเราได้มาสืบสานงานต่อ มาเอาเรื่องเก่ามาเล่าว่านะเราจะทำอย่างไร เรากำลังเดินตามรอยของ สมเด็จพ่อเรากำลังเดินตามรอยของบุรพวิปัสสนาจารย์และเรากำลังมา ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพ่อหรือของครูบาอาจารย์ของเรา นะเพื่อที่จะ ให้ด้านวิปัสสนาธุระนี้เจริญมั่นคงสืบไปแน่นอน ญาติโยมที่ทุกท่านเมื่อฟังสักครู่นี้ที่ท่านเจ้าคุณราช สิทธิมุนีได้กล่าวถึง บุคคลสำคัญในส่วนที่เรียกว่า หลวงพ่อพระเจ้าคุณสมเด็จพระ พิมลเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์สมัยก่อนเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็น พระพิมลธรรมนะนั้นน่ะก็มีอำนาจยิ่งใหญ่ และท่านก็มองการไกลหรือว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ว่าวิปัสสนาธุระนี้หรือวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ที่ท่านได้สืบสานต่อมาในฐานะเป็นวิปัสสนาวงศ์มาจากพม่านั้นนะ เราจะทำอย่างไรให้ยืนยงคงอยู่ต่อไป หลวงพ่อสมคุณสมเด็จก็ได้มองว่า ถ้าขืนว่าให้กับ วัดใดวัดหนึ่งหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือ วัดใดวัดหนึ่งรักษาคงไม่ได้ คงจะไม่อยู่ต่อไป ต้องมอบให้กับมหาวิทยาลัยดังกล่าวคือมหาวิทยาลัยแห่งคณะสงฆ์ไทยคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งปัจจุบันนี้มีท่านเจ้าคุณ ราชสิทธิมุนีนี้เป็นผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้ รับผิดชอบในฐานะที่มหาวิทยาลัยสงฆ์คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี้ ตั้งสถาบันวิปัสสนาธุระขึ้นมา นี่ท่านเจ้าคุณราชสิทธิมุนีนี่นะ ก็วัดมหาธาตุนั่นแหละที่จะเป็นผู้จับงานด้านวิปัสสนาธุระซึ่งสถาบันวิปัสสนาธุระที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดตั้งขึ้น งานนี้เป็นงานใหญ่ญาติโยมถ้าญาติโยมหรือพวกเราจะนับเป็นพุทธบริษัทไม่ช่วยกันรักษาและไม่ช่วยกันจรรโลงไม่ช่วยกันสนับสนุนไม่ช่วยกัน มาร่วมกันอย่างนี้นะก็จะ หายากและระดับนี้เนี่ยต่อไปเนี่ย ไม่ใช่อยู่แค่นี้นะจะต้องเป็นลักษณะสถาบันที่ให้ทั้งพระทั้งญาติทั้งโยมเข้ามาเรียนในลักษณะเป็นวิชาการ คือเป็นหลักสูตร ทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะจะต้องมีหลักสูตรเกิดขึ้นและก็จะมีเหมือนกับที่ปัจจุบันนี้ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์วัดพิชัยญาติเนี่ยท่านจัดขึ้น ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษที่จัดขึ้นใน ที่เรียกว่าเป็นวิทยาลัย สงฆ์บาลีศึกษาพุทธโฆษจัดหลักสูตรและก็มหาบัณฑิต วิชาวิปัสสนาภาวนานะ อันนี้ถึงปริญญาตรีปริญญาโทปัจจุบันนี้หลักสูตรนี้มีถึงขั้น จบรุ่นที่8ที่9แล้วนะมีพระ สงฆ์สามเณรและญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งชีเนี่ยนะไปเรียนนะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่ญาติโยมผู้สนใจที่รับชมรับฟังอยู่ที่ทางบ้านอยู่ขณะนี้นะ ถ้าต้องการที่จะไปศึกษา ในสาขาวิชา วิปัสสนาภาวนานะเรื่องวิปัสสนาโดยตรงตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตรที่ปรากฏในพระไตรปิฎกจริงๆนะไปศึกษาได้นะอันนี้มีญาติโยมไม่ชีดิบไปศึกษาไปเยอะนี่ก็เป็นผลงานอันหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยท่านไม่ทอดทิ้งเรื่องวิปัสสนาธุระจึงได้วางเกณฑ์ไว้ในฝากไว้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและกับบาลีศึกษาพุทธโฆษนะซึ่งเราทุกท่าน ก็จะเห็นทุกวันนี้เป็นอยู่ทุกวันนี้นะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เล่าถึงอดีตในผลงานของ บูรพาจารย์ในอดีตที่ท่านฝากไว้เพราะฉะนั้นแม้แต่อภิธรรมโชติกะวิทยาลัยปัจจุบันนี้ ก็เป็นผลงานส่วนหนึ่งของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ซึ่งท่านได้นิมนต์พระ พม่าที่ชื่ออภิธรรมโชติกะ โชติกะอาจารย์โชติกะนะที่มาจากพม่า ก็ อนุสรณ์ ทุกวันนี้ก็คืออภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ซึ่งปัจจุบันนี้เทียบเท่าได้เป็นระดับปริญญาตรี ถ้าจบแล้วใครจบแล้วก็ต่อปริญญาโทปริญญาเอกได้เลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลงานของเจ้าพระคุณสมเด็จหรือบูรพาจารย์เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ช่วงแรกก็คงจะขอกราบเรียนและเรียนเจริญพรไว้ แค่นี้ก่อน
กราบนมัสการนะครับท่านพระครูวิมลธรรมรังสีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุเจ้าคณะ หมายเลข5นะครับ จากการเล่านะครับเรื่องราวต่างๆให้ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยแล้วก็ให้ท่านสาธุชนที่ฟังภายในพระอุโบสถทำให้เราสัมผัสได้ว่าท่านเองก็ผูกพันใกล้ชิดทั้งผ่านการฟังโดยตรงทั้งการได้ศึกษาประวัติได้เห็นแนวทางในการสร้างสรรค์งาน ท่านสาธุชนทั้งหลายก็คงจะพบว่าบุคคลผู้ที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ฝากเอาไว้นั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความเสียสละครับ ทั้งเวลาทั้งภารกิจต่างๆก็ทุ่มเทอุทิศให้กับงานชิ้นนี้ซึ่งเป็นชิ้นสำคัญยิ่งที่ต่อยอดจนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันบัดนี้ อีกรูปหนึ่งที่จะมาเสริมเติมเต็มกับการร่วมรำลึกในการเสวนาครั้งนี้เพื่อระลึกนึกถึง ท่านบุรพาจารย์ผู้เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งกิจการวิปัสสนาจะขออนุญาต ท่านพระครูมงคลภาวนานุศาสตร์นะครับจากวัดพุทธปัญญาได้ เพิ่มเติมเรื่องราวแห่งการระลึกนึกถึงบุรพาจารย์ขอกราบอาราธนาครับ
ขอเจริญพร นั่งฟังการอภิปราย ของท่านพระคุณเจ้าทั้งสองรูปนี้ก็ ทำให้คิดถึงอดีตที่ผ่านมา บางเรื่อง ข้าพเจ้าเคยน้ำตาไหลมาแล้ว คืออยู่บางวันหนึ่งได้ไปเห็นเอกสารที่หลวงพ่อ เขียนขวากการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานไว้ในมหาวิทยาลัย ดังที่ท่านเจ้าคุณ ราชวิสุทธิมุ อะไรนะราชอะไรนะ ราชสิทธิมุนีแม่ชื่อเจ้าคุณชูดกก็ชื่อนี้เหมือนกัน ได้บอกให้ทราบแล้วว่าการปฏิบัติกรรมฐานนี้ คงจะไม่หายคงจะไม่สูญ คงจะไม่หมดไปจากบ้านเมืองของเราแน่ เพราะท่านได้ฝากไว้ในระบบการศึกษา ในมหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าได้ไปเห็นคำที่ท่านฝากเรื่องนี้ไว้ในมหาวิทยาลัยบอกจริงๆว่าน้ำตาไหลวันนั้นร้องไห้แอบร้องไห้อยู่คนเดียวว่าโอ๋หนอหลวงพ่อของเราทำไมมีความคิดลึกซึ้งกว้างไกลอย่างนี้ ก็เพราะ หลวงพ่อคงระลึกอยู่แล้วว่า ถ้าไม่ฝากไว้ อันตราย หรือความเสื่อมเสียหายสูญไปก็จะต้องเกิดมีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะว่าในปัจจุบันที่ท่านกำลัง ดำเนินการให้เจริญรุ่งเรืองไปจนถึงทุกจังหวัดทั่วประเทศนั้น โดยเฉพาะที่วัดมหาธาตุเนี่ย คนมาก มากมายเหลือเกิน แต่ละวันในโบสถ์นี้ไม่มีที่นั่งวันพระ น้ำวันวันพระ8 ค่ำนี่ไม่มีที่นั่งโน่นต้องเต็มไปทั้ง ในวิหารแล้วก็ที่โน้นด้วย แสดงว่าการปฏิบัติกรรมฐานนี่เจริญรุ่งเรืองมาก แต่ว่าอะไรก็ตามถ้ารุ่งเรืองมากเจริญมากคนก็อิจฉา คนก็มองไปในแง่ที่ ไม่อยากให้ดีให้เด่น ดังจะได้กล่าวให้ฟังเล็กๆน้อยๆว่า พอคนที่นี่มีความเจริญมากกรรมฐานต่างจังหวัดก็เจริญมาก สมเด็จย่า เสด็จมาปฏิบัติกรรมฐานที่นี่ท่านเจ้าคุณอาจารย์เจ้าคุณโชดกเนี่ยเป็นพระอาจารย์สอน ท่านมานั่งกรรมฐานอยู่ในพระวิหารรับกรรมฐานในวิหาร พอสมเด็จ มาเข้ามาสมเด็จย่ามาเข้ามาปฏิบัติกรรมฐานที่นี่เท่านั้น ปรากฏว่าบรรดา อุบาสกอุบาสิกาของวัดทั้งหลายตามมาอยู่ที่วัดมหาธาตุหมด วัดทั้งหลาย ร้าง วัดในกรุงเทพมหานครในร้าง หลวงพ่อก็เป็นห่วงเห็นใครต่อใครท่านรู้จักอยู่ว่านี่เป็นอุบาสกอุบาสิกาวัดนั้นวัดนี้ทำไมจึงมาอยู่ที่นี่นี่มาเจริญไปดูสิ ที่วัดนั้นวันวิสาขาที่วัดนี้วันวิสาขาเนี่ยจะมีคนอยู่กี่คน อาตมาก็ชวนเพื่อนไปเยี่ยมวัดใหญ่ๆทั้งหลาย ก็มากราบเรียนให้หลวงพ่อทราบว่า ไม่มีเลยครับ วันเวียนเทียนก็ยังไม่มี วัดใหญ่ๆนะที่เขาเคยเจริญรุ่งเรืองมา อันนี้แหละจึงเป็นเหตุให้คนมันอิจฉา รุมกันกินโต๊ะหลวงพ่อ หลวงพ่อก็รู้ดีแต่หลวงพ่อก็ถือคาถาอวดดีอยู่ตลอดเวลาว่าฉันชนะความร้ายด้วยความดีอโกเทนะชิเนโกทังท่านแต่งเป็นภาษิต ให้อาตมานี่ท่องไว้เมื่อนำมาจำได้ท่องได้ว่า อะไร ความร้ายในโลกล้วนเหลือหลายรุมรอบรบใจกายเกลื่อนแท้สิ่งอื่นจะหักหายหาหอนมีรือเว้นแต่ความดีแก้กลับร้ายกลายดีเธอท่องทำไปนะฉันพยายามท่องฉันต่างแต่งแล้วฉันจำแล้วฉันท่องแล้วฉันปฏิบัติด้วยฉันไม่มองใครเป็นศัตรูมองใครมองทุกคนเป็นมิตรกันทั้งนั้น ต้องบอกแต่ว่าพอ คนมานี่มากๆก็ ข่าวทั้งหลายเกี่ยวกับวัดมหาธาตุเนี่ยที่ไม่ดี ไม่ใช่เรื่องไม่ดีปลุกปั้นสิ่งว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้จนในที่สุด ปั่นหัว ใครต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในยุคนั้นว่าการปฏิบัติกรรมฐานอย่างนี้ที่วัดมหาธาตุนี้เป็นการล้างสมองคนให้เป็นคอมมิวนิสต์ ยุคนั้นเป็นยุคที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ กลัวคอมมิวนิสต์ปราบคอมมิวนิสต์กันอยู่อย่างเต็มที่ เมื่อมีผู้ไปเรียนกราบเรียนท่านคนใกล้ชิด ไปกราบเรียนท่านว่าการปฏิบัติที่วัดมหาธาตุนั่นนะคือการ กล่อมเกลานิสัยหรือล้างสมองคนให้เป็นคอมมิวนิสต์ จอมพลสฤษดิ์ ก็เรียกว่าตกใจจึงเป็นเหตุให้จอมพลสฤษดิ์สั่งจับพระพิมลธรรมไปขัง อาตมาภาพก็มีชื่ออยู่นั้นด้วยเหมือนกันเพราะในฐานะเป็นเลขาหนึ่งหลวงพ่อใหญ่สองเลขาห้ารูปมีหนึ่งอาตมาสองมหามนครสามมหามนัสสี่มหานองทองคำห้าพระสมจิต ยังจำชื่ออยู่ได้เพื่อนที่โดนมีชื่อว่าต้องถูกจับเลขทั้งหลวงพ่อและทั้งเลขา แต่ว่าหลวงพ่อเห็นหนังสือนี้แล้ว หนังสือมีมาเป็นทางการขอให้ออกไม่ให้หลบหนีไปเสีย บ้างมาอะไรต่ออะไรบ้าง หลวงพ่อบอกว่าฉันไม่รู้จะหนีไปไหนเรียกหลวงตาไปพูด หลวงพ่อไม่รู้จะหนีไปไหนนี่ เขาว่ายดำดินไปเสียก็ไม่ใช่ขอมเราจะดำดินได้ยังไง เราจะอยู่ตรงนี้ ใครจะทำอะไรเราก็ทำไปเราไม่ต่อสู้ เราเอาชนะความร้ายด้วยความดีให้ถึงที่สุด แล้วในที่สุด วันหนึ่ง อาตมาภาพก็ในช่วงนั้นอาตมาก็ถูก ตำรวจมารับไปที่บ้านแม่จงจิน แม่จงจินรุจิรวงศ์เป็นแม่ของคุณประเสริฐรุจิรวงศ์อธิบดีกรมตำรวจ แม่รับไปที่ โยมแม่โยมจงจินรับไปที่นั่น แล้วก็บอกว่าท่านรู้หรือเปล่า ว่าท่านจะต้องถูกจับกับพระพิมลธรรมด้วย ก็ทำบอกว่าไม่รู้ ที่จริงรู้นะแต่บอกว่าไม่รู้ไปอย่างนั้นโกหกคือทำ อย่าให้โยมตกใจหรืออะไรพูดให้โยมสบายใจไม่รู้ไม่มีเรื่องอะไรอาตมาไม่ได้ทำผิดทำร้ายอะไร มีชื่อฉันทราบ แต่ท่านก็เราโทรศัพท์เรียกลูกชายมา ประเสริฐรุจิรวงศ์มาถึง บอกประเสริฐว่าชี้ว่านี่พระที่ห้องประชุมเนี่ยที่ห้องรับแขกเนี่ยพระของแม่นะมีชื่อว่าต้องจะถูกจับ กับหลวงพ่อพระพิมลธรรมด้วย แกอย่าให้ตำรวจจับพระของแม่นะ ถ้าแกจับ ให้ตำรวจจับพระของแม่ แม่ จะไม่พูดกับแกจนตายเลย ประเสริฐก็มาที่ห้องรับแขกมองอาตมาหน่อยแล้วก็เรียก จ่ามา ถ่ายรูปพระองค์นี้ไว้แจ้งไปทุกกองทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องว่าอ้วขอ อาตมาภาพนี่ความลับยังไม่บอกใครบอกตรงนี้หน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัด ว่ามหาธาตุเนี่ย อาตมา วันที่ถูกจับอาตมาวันที่เขามาจับหลวงพ่อพระวิมลธรรมอาตมาภาพก็ไม่อยู่ที่ไม่อยู่ก็เพราะว่าสมเด็จสังฆนายกวัดเบญจมบพิตรเรียกไปพบ แล้วก็บอกว่านี่เธอจะต้อง ถูกเขาจับนะ เขาขออนุญาตฉันแล้ว แล้วจะทำยังไงได้เก้าทำยังไงถูกจับก็จับไม่รู้ทั้ง แกอยากให้เขาจับหรือบอกว่าไม่อยากให้เขาจับแต่เมื่อเขาจะจับ เขาว่าเรามีความผิดเขาไม่รู้จะทำอย่างไร จะดำดินเพราะเราจะพูดเรียงกับท่านบอกว่า เขาบอกหลวงพ่อพิมลธรรมไว้ดำดิน กระผมก็เหมือนหลวงพ่อไม่ดำดินไม่ได้ สมเด็จวัด เบญจาบอกว่า เธอหลบไปเสียให้พ้นก่อน ให้พ้นไปที่ไหน โอ้ไปเกาะสมุยบ้านเกิดของเธอนั่นนะพ้นแหละ ก็ดีเหมือนกัน ไม่แต่ว่านึกในใจนึกว่ายอมตายกับหลวงพ่อดีกว่าไม่อยากหนีไม่อยากหนีไปไหน คิดว่าจะต้องดื้อสังฆนายก กลับมาวัดแล้วก็มากราบเรียนหลวงพ่อให้ทราบ เธอไปเถอะนะอย่าดื้อเขาบอกว่าไม่ไปผมตายกับหลวงพ่อดีกว่า สมเด็จ วัดนี่มาอีกสมเด็จวัดอะไรวัดสังเวช เฮ้ยแกอย่าดื้อนะ ดื้อสังฆนายก สังฆนายกสั่งเธอว่าอย่างไรเธอต้องปฏิบัตินะ แต่เมื่อเธอไม่ปฏิบัติอย่างนี้คอขาดเนี่ยนะ บอกว่าไม่ปฏิบัติครับผมไม่ไปอยู่ยอมตายกับหลวงพ่อดีกว่าอยากจะเห็นวันนี้เขามาจับหลวงพ่อ ท่านเลยพูดดีบอกว่านี่ฉันขอร้องนะ ขอร้องเธอ เธอไปเสียในวันนั้นเธออย่าอยู่ที่วัดนี้ อย่าให้ปะทะกันกับ กองกำลังที่เขามาจับเธอหลบไปเสียที่ไหนก็ได้ อย่าอยู่นั้นในที่สุดท่านนั่งพูดดีๆอ้อนวอนก็เลยตัดสินใจว่า วันนั้นเรากลับบ้านไปเกาะสมุยเพราะเกาะสมุยคนไม่ค่อยไปอยู่แล้ว เราว่าไปเกาะสมุยสัก2-3 วันเสียพอถึงวันนั้นเขาจับหรือไม่จับพ้นวันนั้นแล้วเรา จะกลับมาวัดมหาธาตุ ที่สุดมาภาคก็กลับไปอยู่ก็ไปเกาะสมุยไปอยู่เกาะสมุยได้สองคืนก็ได้ข่าวว่าทางนี้ถูกจับ ทางถูกจับ แล้วพาไปอยู่ที่สันติบาลพาหลวงพ่อไปอยู่ที่สันติบาลที่วัดที่อาตมาไปอยู่นั้น ชายจะอยู่ริมชายทะเล ก็เห็นคนแปลกหน้าสองคน มีคนแปลกหน้าสองคนไม่ใช่คนเกาะสมุยนึกว่านี่สันติบาลตามเรามาแน่ๆก็เลยให้คนไปเชิญขึ้นมา เชิญมาเชิญมาจากไหนกินมะพร้าวอ่อนก่อนสิ มาให้เขา